จากกินข้าวเสร็จแล้ว ออกไปเที่ยวต่อ <laughs> เป็ก เสื้อพระธาตุสวยสวยเสื้อสวย หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว ออกไปเที่ยวต่อ ไป
ไปเบิ่งนี่
ไปไหนต่อวะนี่
พญานาค
กินกล้วยปะกล้วยทอด
บอพี่ต่อ เน้นนอนเน้นนอนโรงแรมดู ไม่นอนไหม
แล้วมันก็บ่มีอย่างมีแค่พระธาตุ
เสื้อผ้าสวยตัดสิน อันนี้ขนมอะไร กะละแม
กะละแม
อร่อยปะเนี่ย ไม่เคยกิน
ไปเบิ่งรถก่อน
เออ ไป กล่องดูดิกล่องพี่
ขาวมาก
ครับ มาเล่น
นู้ฝั่งโขง
ริมโขง
ฝั่งโขม
ริมโขงไม่ใช่ฝั่งโขง
พูดผิดไง
จะไปกินละ
โอ้กินข้าวลงแพแล้วน่าจะมากินข้าวอยู่นี่
เออก็บอกให้มากินอยู่นี่ไม่มานี่ หมูหันนะเนี่ยตัวกี่บาทไม่รู้
ดูพญานาค
แล้วพี่กลับบ้านเลยฝั่งนี้ไปส่งพี่ปะ
ไปสิไป
กลับ อ้าว
ไหนก็ไปเลย
อ้าว
อยากไปก็ไปเลย
พาพี่ไปเยี่ยมฝั่งโน้นฝั่งลาว
โยนลงไป
อันนี้ จาก อันนี้คือจังหวัดนครพนมใช่ไหม
ไม่รู้
อ้าว
<laughs>
มุกดาหารหรือนครพนม
มองนี่ แก่งกะเบา
ลงอันนี้ลงอันนี้
นู้ไปเดินบนเดินดีกว่า
ลงตรงนี้มันร้อน
นู้มันขึ้นนู้นได้
ไป
มา
นี่บอกลงนี่มันร้อน
นี่มันขึ้นตรงนี้อยากเดินขึ้นตรงนี้
มาพี่น้องว่าเล่นริมโขง โอ้วิวสวย
ถ่ายรูปหนูหน่อยสิ
วิวสวยวิวสวย
ถ่ายรูปให้หน่อย
อย่างยังเพิ่งมา แม่ยังไม่มาไม่เข้าห้องน้ำมา
อ่ะ ถ่ายแบบข้างหลังนี้
สวยสวยสวยมาก อ๋ออันนี้จะน่าจะเป็นนครพนม
มาค่ะ
เอาดีๆดิล่ะเนื้อ อันนี้มันเป็นวิวนครพนมนะพี่น้องนี่ วิวสวยมากฝั่งโน้นฝั่งลาว แต่อยู่ฝั่งลาวน่าจะเป็นท่าแขกใช่ไหมฝั่งโน้น สวยต้นไม้เนี่ยอันนี้ต้นไม้อะไรพี่น้อง รูปปั้นโอ้รูปปั้นน่าจะเป็น สมัยก่อน
ถ่ายรูปให้หน่อยเร็ว
อ๋อร้านหมูหันพี่น้อง หมูหันหมูหัน ขายดีอะเนี่ย คนเข้ามาเยอะ อันนี้จะเป็นรูปปั้น น่าจะรูปปั้นสมัยโบราณ อันนี้ก็ไม่รู้เพิ่งมา โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ เอา ได้แล้ว ไหนพญานาค
นี่แหละมึงไม่ตั้งใจทำ
อ้าว ก็บอกว่าถ่ายมันเด้งกลับไม่ได้อ่ะ ได้ยัง โอ้เนี่ยพญานาค สวยมาก
มันได้ตรงไหนฮะ
ฮะ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ไม่รู้พี่กดไม่ได้ ไม่ได้ มาเดี๋ยวถ่ายไหม มาเดี๋ยวถ่ายใหม่
อย่ามากวนให้กูเสียงดัง
ครับครับเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวเครียดมาเดี๋ยวถ่ายให้ เออเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
กูไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะ
เออ งอนเลยนะพี่น้อง <laughs> เครียดได้แล้วมั้ง โอ้พญานาค เดี๋ยวไหว้ก่อน ไป สวย โอ้ ตรงนี้สวยมาก
ไปตีข้อง
ฮะ
ตีข้อง
ดิเอาแม่ถือดิ
เดี๋ยว
ถ่ายรูปดิเบก
ถ่ายรูปให้หน่อย
ฮะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูป
เดี๋ยวขอไหว้พระก่อน
เอาลองจับก่อนมันดังเปล่า ไม่ลองแตะมือก่อน ตี อย่าจับดิ เสียงดัง
มันก็บ่ตีแฮง
ฮะ
มันก็บ่ตีแฮงตีหยังข่อยนี่
ที่แห่งมันเสียงดังเนี่ย
โอ้ย
เสียงดังฮะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปคู่กับแม่แป๋วหน่อย
มา
ได้ไหมไป
มาถ่ายรูป
อย่าเพิ่งมันอย่าเพิ่งเด้อ มันโผล่
หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม
ไปเข้าไป
โอเค ไป แดนศักดิ์สิทธิ์เนาะ พญานาคใหญ่มาก ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งลาว น่าจะเป็นท่าแขก วัดกะเบา แก่งกะเบาเหรอ นี่ น้ำโขงพี่น้อง นั่นไงบ้านพี่เอ็ก นั่นไงบ้านพี่หลังนั้น
ไหน
นั่นไงหลังนั้นบ้านพี่
ใช่
นั่นไงสีขาว
ใส่หลังใด
นี่ไงหลังสีเขียวเห็นไหม
ไหนวะ
นี่ วัดอะไรบ้านพี่หลังนั้นเป็ก
ใช่เหรอ
อืม อันนี้
แม่นติแม่แป๋ว
แมน อะ อะไรเนี่ย เฮ้ย ไป อันนี้ต้นไม้เปื่อยเนี่ย มา ไม่มาล่ะ น้ำโขงแห้งหมดแล้ว ปกติน้ำจะขึ้นอันนี้เลย ฝั่งลาวฝั่งโน้นไม่ค่อยเจริญเนาะ ไม่เหมือนฝั่งนี้ ฝั่งนี้เจริญ ไปถ่าย นี่เนี่ย ไปยืนตรงนั้น นั่นน่ะ ตรงมีรูป ไป เป็ก
เห็นปะ เอาถ่ายเหรอ
มาแล้วถ่าย
ถ่ายออกมา
ได้ไหมล่ะ มันมืด
ต้องมาฝั่งนี้เปล่า
มันก็สูงนะเหมือน
ตรงไหน
ต้องทางนี้
นี่ก็มีสีจองหมู่บ้าน
ไม่ไหน
เป็นราชการอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คืออะไร
ชาวไทยก็เลย
ประเทศลาวบ่แบบนี้
หืม
ชาวไทยกะเลิง
ไม่รู้
มันเป็นแบบแต่ชาวไทยกะเลิง
ว้าวรูปปั้นนาน
ชาวไทยขาว
เห็นไหม
อันนี้ชาวไทยขาว
อ๋อมันมีหลายชุดอะแม่ ชุดนี้ชุดอะไร
ไทยย้อ
นั่น
เปลี่ยนหน้าจักบาท
อ๋อมันมีหลายชุดอะ
เปลี่ยนหน้าจักบาท
หลานมันก็ หืม
เปลี่ยนหน้ามันจักบาท
บุรุ โอ้ขนมไม่ใช่เหรอ
อะไร
ตลาดไทยลาวอ่ะข้ามไป
อยู่ไหนตลาดไทยลาว
นี่ไง
มองเขาที่ไปมองไหน
นี่แล้วเราก็จะลงมานี่สะพานมิตรภาพนี่
อืม
แล้วเราก็จะขากลับ เราจะเที่ยวนี่หอแก้ว ตลาดโดจีน แล้วก็ไป
ก็สุดท้ายจะกลับไปนอน
อืม บ้าแดด แดดฮ้อนนะ
ไปรบนาน ห้องในยางดีเด้
48 นาที2 ชั่วโมงครึ่ง
ฮะ
<laughs>
ที่แต่งที่บ้านเขาไหนบอก
อ้าว
ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ
อ้าวเหรอ
ขอได้เชิญเลยนะครับผมเมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับจะขึ้นกราบไหว้ขอพรหลวงปู่ก็เชิญด้านหน้า
ไป
ค่ารถค่าโดยสารท่านก็หยอดตู้เอานะครับ ทำบุญด้วยศรัทธานะครับ บริจาคลงตู้ขึ้นรถสองแถว
หยอดตู้ คนละกี่บาท
ก็ขอได้เชิญนะครับ ก็ขออนุโมทนานะครับ สาธุบุญทุกท่านนะครับแล้วก็ร่วมทำบุญร่วมบริจาคเขาเองนะครับผม แล้วก็ขึ้นรถสองแถวที่จอดรอท่านอยู่นะครับ
ไป
เชิญเลยนะครับผม
บริจาค ไป ขึ้นรถ
ไปหน้าขาแม่เด้อ
สองแถว
ขอเชิญด้านบนได้เลยนะครับท่านเดินขึ้นบันไดไปนั้น
ลง
ดอกไม้ธูปเทียนขันบายศรีอยู่ข้างบันไดหยิบขึ้นไปด้วยส่วนรองเท้า
มา เออไปไหนต่อ
ว่า
อ๋อคนหลายเดี๋ยวพี่น้อง ไปไหนต่อ เอ้าหมามัน
โอ้เดินขึ้นหน่อยไหมเนาะ
อืม ไหวไหม อ้าวแม่ไม่ได้มานั่นหรอ อืม เอาขึ้นนน เหนื่อย
โอ้ ยังไม่ถึงไหนเลยเหนื่อยแล้ว
เอ๊ะใกล้ๆนี่เอง
เขาบ่ให้ขึ้นไปข้างบน
โอ้ ต้นไม้สวยมากอ่ะ ต้นไม้คือของจริงของปลอม เราอ้าวไม่ใช่ทางนี้เหรอให้ขึ้นทางนี้เหรอ
ขึ้นรถไปไว้นี่
ไป ขึ้นทางนี้ ไม่ขึ้น อ้าว
พระพุทธศาสนิกชน
คนเยอะมาก
ทุกท่านเด้อสำหรับเป็นเจ้าของไม่ออกเป็นเจ้าภาพ
ฮอน
มาทำบุญร่วมกับกันในน้ำกันเลยตามกำลังศรัทธา นะครับทางเงิน
อันนี้ตีได้ใช่ไหม
เดิน
ตามศรัทธา
ไม่เตียน
ซอยเนาะทางผู้เล็กผู้น้อยทางซอยที่พอ มาบริจาค
มา
ผมไม่ได้ซื้อท่านขึ้นมา
อะไร
คนเราก็เอานั้นมาทำ
เพื่ออะไร
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่
ไป
26
ขึ้นข้างบนเหรอไปซื้ออะไร
เป็นเสาร์สุดท้ายของเดือนตุลาเนาะวันเสาร์หน้าก็จะเป็นวันเสาร์ที่2พฤศจิกายน
10,000 กีบ คนลาวมาเที่ยวเขาก็ทำบุญ
อ๋อ10,000 กีบกี่บาทเงินลาวเหรอ
เอาเงินบ้านเจ้าของไหม
อ่า ไม่ภาษาไม่เป็นเงินไทยกี่บาท
ก็เอ้าก็เงินบ้านตัวเองไหม
เออก็รู้อยู่เป็น10,000 กีบเป็นเงินไทยกี่บาทไม่รู้พี่ไม่รู้ ใจยัง ไป ฮอน อันนี้
ต่อยอดกฐิน
ไม่ใช่ อันนี้เป็น1,000
5 บาทนะ
2,000นั่น อันนี้5,000 5,000 กีบ
5 บาท2 บาท
นี่เงินลาวเขามาทำบุญ
เอาแล้วเขาขึ้นมาภายใน
ไป
ถือรองเท้าไปด้วย
ไปทางไหนอีก เอาเหรอ
เยี่ยมเชิญเด้อนะครับพี่น้องที่เขาขึ้นมา
เนี่ยทางขึ้น
เอาเราบริษัทรองเท้า
นี่ไง
ไหนลงทางนี้
ใส่ตู้ใส่ซองกับแต่ศรัทธาเอาโหลดเด้อ
ตอนนี้ประมาณบ่าย 2แล้ว
บาทน้ำกันนะครับมาร่วมบุญศีลกินทาน
ไม่บ่ายโมงครึ่ง
พอดีจะไปนอนโรงแรมบ่าย 2
กินน้ำ
ทานมาแล้วจังสี่ให้มีแต่ความเจริญโศกบังเอิญให้ไหลมา ดังนาที่ท่านนามยามีงาม
ให้เป็ก ให้เป็กไม่ใช่รองเท้า
ใบแดงแดงแบ่งเท่าเท่าของเจ้า
น้ำก็ไม่ได้เอามา
เอออยากกินน้ำนี่ ป้าเนี่ยต้นไม้อะไรต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่มาก โอ้วัดนี่สวยมาก สวยมากใหญ่มากวัด
มาถือแต่ให้แก่ผล เลี้ยงไก่แก่กะให้เป็น
สวยสวยมาก
ยาตาย
ไอ้เป็ก
หาดีขายให้มีกำไร
ไป มีคนไหมเนี่ย ป๋าขึ้นนอนอีก เมื่อย มีคนไหมเนี่ย มีใช่ไหม อ๋อเหนื่อย
พี่ดันดิ
เออเดี๋ยวดันนะ
โอ้
เดี๋ยวดัน
หอมหื่นนี่ขึ้นบ่ได้เลยเด้อสิบอกให้พี่ตองดิ
เดี๋ยวดันให้ มีหลามขาย เอ้า ต้องให้ดันดิ ให้ดัน
มีรีบบ่
มีลิฟต์ดิ
เออ
ไป เมื่อย
ผ่านนั่นแหละ
เมื่อย
ของลาวน่ะ โอ้ยไปวะ
อ๋อ ฝั่งไทยฝั่งไม่ใช่ฝั่งลาว เมื่อย
รีบขึ้นบันได
เอาอันนี้วัดจากสปปลาวเหรอหลวงปู่อะไร โอ้อาจารย์มาจากลาวก็มี โอ้ อ้าว โอ้ข้างในอลังการมาก
ไปสามคนก่อน
เออกลับไปสามคนก่อน
ไปไหม
ฮะ
เอาให้ เป็กขึ้นไป
โอ้ย ของฉัน
สองชั้น เหนื่อยจะกินน้ำเนี่ยไม่มีน้ำ
โอ้ย
เกียน จะเกียนสมัยโบราณพี่น้อง เกียนสมัยโบราณ มีกี่ลำหนึ่งสองสามมีสามลำ ขึ้นลิฟต์ต้องขึ้นลิฟต์ไปพี่น้อง อย่างมาไหวเมื่อย ไปโอ้มีโทรศัพท์ด้วย มีคนไหมเนาะ
แม่ไปชั้นไหน
ชั้นสี่ มันมีชั้นสี่อย่างเดียว
นี่เคยทำ
อันนี้เหรอ โอ้ เย็น
สวย
สวยสวย
ถ่ายรูปก่อน
ป้าเป็ก กี่รูปแล้ววันนี้
เดี๋ยวพึ่ง
โอ้อลังการมาก นี่เหรอที่วัด
ไม่ใช่ที่เราขี่ผ่าน
อันนี้เหรอ ใช่ป่ะวัดอันนี้เหรอ ที่เราไปไหว้อ่ะ
ไม่คนละวัด
เอาเหรอ
นี่ดูนี่สวย
มีถนนที่เราไปโน่น เอาฝั่งลาวฝั่งลาวฝั่งสวรรณเขต
นู่นที่เราขี่มาจากสะพาน
นู่นสะพาน ดูซูมให้เบิ่งสะพาน สะพาน สวรรณเขตน่าจะนี่สนามบินสวรรณเขต สนามบิน สนามบินสวรรณเขต
เพราะว่าอยู่ไฟใหม่
โอ้ฝั่งลาวไฟไหม้ ข้างล่างมีบันได เขาสั่งโอ้ ขึ้นข้างบนนี่ไหม
ขึ้นแล้วก็จิ้มหัว
ฮะ อ๋อ
อ๋อให้คืนที่เดียว
หอแก้วนี่ ไปพี่
ไป บ่ย่านยัง
พี่ต่อขึ้นได้เหรอ
ไปขึ้นฝั่งนู้นพี่
ก็จับบันไดมันมีราวอยู่ก็จับราว
โอ้ใหญ่มาก ถอดรองเท้าเหรอ ถอดรองเท้าใช่ไหม โอเค ขึ้น จับแน่นๆนะ จับแน่นๆ เออจับแน่นๆ จับแน่นๆ เออจับแน่นๆ
กลัว
เอาขึ้นจับแน่นๆนะ
พร้อมกันเดี๋ยวพญานาคเขาเป็นนั่นเห็นไหม อันนี้
คนละมอง
ไอ้โก้มา เอ็มไทยกันน้องตองไทยกัน
มาเธอถ่าย
กลัวกลัว
ไก่ กูดิเอ็มมึงตีนกูเอ็ม
เออ หนึ่ง สองสาม
โทรศัพท์พี่
โอเคพี่น้องถึงห้องแล้วพี่น้องจองห้อง คืนละ500ห้อง เดี๋ยวจะให้ดู มีทีวีให้ดูแล้วก็มีตู้เย็น นี่ที่นอน ประมาณนี้แหละ มีโต๊ะอีก โซฟา เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ นี่โอ้500คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่ที่วางรองเท้าก็มี ตู้เก็บของก็มี
ปิดประตู
โอเค โอ้โหมีบัตรรูดเหรอ มีบัตรรูดพร้อม โอ้ ใช้ได้อยู่ห้องนี่คืนละ500ก็โอเคอยู่ มีตู้เย็นให้ ใช้ได้ใช้ได้ห้อง โอเคพี่น้องจะขอลาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเมื่อย พักผ่อนก่อน บ๊ายบาย มีโต๊ะนั่งอีกโอ้500คุ้มนี่นะ มีโต๊ะอีกอันนี้มีหน้าต่างให้ชมวิวอีก พี่น้องมีหน้าต่างให้ชมวิวอีก คุ้ม500คุ้มอยู่